เมนูบ้านบ้านหรอยๆชวนข้าวหมดหม้อมาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆวันนี้แอนจะชวนเพื่อนๆมาทำแกงกะทิขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นกัน พร้อมวิธีทำเครื่องแกงพริกสด ได้สูตรนี้ไปบอกเลยจะได้น้ำแกงแบบสีสวยเข้มข้นถึงเครื่อง ได้แกงขี้เหล็กแบบเข้มข้นหรอยๆข้าวหมดหม้อกันแน่นอนค่ะ เริ่มด้วยมาเตรียมขี้เหล็กกันก่อนเลยค่ะเพื่อนๆขี้เหล็กที่แอนซื้อมาจากตลาดแอนก็จะมาต้มน้ำทิ้งออกก่อนสองน้ำค่ะ วิธีการนี้ก็จะเป็นการไล่ความข้มในดอกขี้เหล็กออกค่ะเพื่อนๆใครที่ชอบแกงขี้เหล็กที่ยังคงมีความติดข้มอยู่ก็ต้มแค่สองรอบจะได้ความข้มแบบกำลังดีเลยค่ะ ต้มขี้เหล็กเสร็จแล้วก็กรองผักให้สะเด็ดน้ำจากนั้นก็มาปั่นเครื่องกัน เครื่องแกงก็มีตะไคร้ตามด้วยกระเทียม แล้วก็พริกขี้หนูแห้ง หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นพริกจินดาแห้งก็ได้ค่ะ แล้วก็พริกขี้หนูสด ตามด้วยข่าเหลือง แล้วก็หอมแดง ตามด้วยไข่ชายสองหัว ขี้มิ้นสองแหง แล้วก็ผิวมะกรูด เกลือป่น1ช้อนชา แล้วก็ตามด้วยกะทิ 400 ml จากนั้นก็ปั่นเครื่องแกงให้ละเอียดเลยค่ะ เพื่อนๆจะใช้วิธีการปั่นแบบนี้หรือว่าใช้แบบตำครกตามสะดวกได้เลย ปั่นเครื่องแกงเสร็จแล้วก็ไปตั้งหม้อกันเลยค่ะเพื่อนๆตั้งหม้อแล้วก็เทเครื่องแกงที่เราปั่นไว้ลงไป เพื่อนๆดูเครื่องแกงที่ปั้นออกมาสิคะสีสวยเข้มข้นมากๆ ใส่เครื่องแกงลงไปแล้วจากนั้นก็ตามด้วยเคยลงไป คนเครื่องแกงกับเคยให้ละลายเข้ากันดี จากนั้นก็ปิดฝารอน้ำแกงเดือด พอน้ำแกงเดือดก็ตามด้วยหมูสามชั้นลงไปได้เลยค่ะ เมนูนี้เพื่อนๆจะใส่เลือกเป็นเนื้อสัตว์อย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นกุ้ง เนื้อวัว เนื้อไก่หรือว่าใช้เป็นปลาย่างก็ร่อยค่ะ เลือกใส่เนื้อสัตว์ตามความชอบได้เลย ตุ๋นหมูด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนจนกว่าหมูเปื่อยนุ่มหมูสามชั้นเปื่อยนุ่มดีแล้วก็ตามด้วยขี้เหล็กลงไปได้เลยค่ะ ทางใต้นะคะเขาก็จะนิยมกินดอกขี้เหล็กมากกว่ากินใบนะคะเพื่อนๆดอกขี้เหล็กเวลาเอามาแกงกะทิแบบนี้เขาก็จะซึมน้ำกะทิร่อยมากๆ เวลาแอนไปเดินลาดนัดแล้วเจอดอกขี้เหล็กนี่แอนจะรีบซื้อเลยค่ะเพราะว่าเป็นของที่หาทานยากใส่ขี้เหล็กลงไปแล้วจากนั้นแอนก็จะเพิ่มหัวกะทิลงไปอีกครั้ง แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา ตามด้วยน้ำตาลปี๊บลงไป เพื่อนๆก็ชิมรสปรุงรสตามชอบได้เลยนะคะ แอนจะตุนดอกขี้เหล็กในน้ำแกงอีกประมาณ 15 นาทีเลยค่ะเพื่อนๆการตุนดอกขี้เหล็กในน้ำกะทิแบบนี้จะทำให้น้ำกะทิซึมเข้าดอกขี้เหล็ก ความหวานมันของกะทิช่วยตัดรสขมของดอกขี้เหล็ก แล้วก็ทำให้แกงของเราเข้มข้นร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆตุนจนได้ทีดีแล้วจากนั้นก็ปิดท้ายด้วยใบมะกรูดลงไป คนให้เข้ากันอีกครั้งก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆกับเมนูแกงกะทิขี้เหล็กหมูสามชั้น สูตรนี้บอกเลยว่าพริกแกงที่ปั้นออกมาเผ็ดเข้มข้นถึงเครื่องร่อยมากๆ เวลาทำเมนูนี้ก็ต้องทอดกุนเชียงเอามากินคู่กันจะเข้ากันมากๆ เห็นแกงแบบเข้มข้นเข้มข้นแบบนี้อดใจไม่ไหวแล้วค่ะเพื่อนๆ มาค่ะมาค่ะเพื่อนๆ ตักข้าวสวยร้อนๆมาร่อยจังหู้ด้วยกันค่ะ